สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูออม สมฤดีมนต์ประสิทธิ์จากโรงเรียน Watpluakket กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูออมก็จะมาย่อโลกความรู้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนเนี่ยมักจะยังออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะก็คือคำนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆออกเสียงว่าอะไรกันบ้างคะ ที่คุณครูเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยมักจะออกเสียงว่า vegetable vegetable อะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่ถูกต้องนะคะคำนี้ที่แปลว่าผักเนี่ยเราจะออกเสียงว่า vegetable vegetable เด็กๆลองไปฟังกันดูนะคะ
Vegetable, vegetable, vegetable.
ต่อมาค่ะเป็นคำนี้นะคะคำนี้เนี่ยแปลว่าน้ำผลไม้ ซึ่งบางคนเนี่ยมักจะออกเสียงว่า juice นะคะ จริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะคะ ต้องออกเสียงว่า juice juice เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะคะ
Juice, juice, juice.
สำหรับคำที่สามนะคะ เรามักจะพบเห็นกันบ่อย เวลาที่เด็กๆเนี่ยเล่นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็มักจะขึ้นคำนี้มาอยู่บ่อยครั้งนะคะ คำนี้เนี่ยหมายถึงความผิดพลาดนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยมักจะออกเสียงเป็นส่วนใหญ่เลยว่า error จริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆต้องออกเสียงว่า error error เดี๋ยวลองไปฟังกันดูค่ะ
Error, error, error.
มาถึงคำที่สี่ค่ะ คำนี้นะคะคุณครูออมชอบเป็นพิเศษเลย เพราะว่าชอบรับประทานมากๆเลยนะคะ คำนี้หมายถึงปลาแซลมอนนั่นเองนะคะ หรือว่าปลาสีส้มๆนะคะอ่ะสำหรับบางคนนะคะมักจะออกเสียงทับศัพท์เลยนะคะ เหมือนภาษาไทยเลยก็คือ แซลมอน แซลมอนนะคะ จริงๆแล้วคำนี้ออกเสียงว่า salmon salmon นะคะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
Salmon, salmon, salmon.
มาถึงคำที่ห้านะคะ คำสุดท้ายนะคะ คำนี้เนี่ยเห็นกันบ่อยมากๆเลยนะคะ คือคำว่าน้ำตาลนะคะ เด็กๆเนี่ยมักจะออกเสียงว่า sugar หรือว่า sugar นะคะ จริงๆแล้วคำนี้ไม่ได้ออกเสียงแบบนั้นเลยนะคะ มันออกเสียงว่า sugar sugar นะคะ ลองฟังดูนะคะลูก
Sugar, sugar, sugar.
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายกันเลยนะคะ เริ่มที่คำที่หนึ่งเลยค่ะ vegetable vegetable คำที่สองค่ะ juice juice คำที่สามค่ะ error error คำที่สี่ค่ะ salmon salmon และคำสุดท้ายค่ะ sugar sugar เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองนำทั้งห้าคำนี้นะคะ ไปทบทวนนะคะ แล้วก็นำไปใช้นะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องแล้วก็มั่นใจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ย่อโลกความรู้ คุณครูออมจะมีเรื่องอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆได้รู้กันอีก เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย